สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เราจะมาบำรุงต้นพริกอีกแล้วนะคะทำยังไงให้ติดดอกผลดก ดอกไม่ร่วงขั้วเหนียว ผลไม่เน่าด้วยนะคะ ที่ยายปันบำรุงเอาไว้นะคะ ติดดอกตลอดเลย ดอกไม่ร่วงเลยนะคะ ติดผลดกมากเลย ลำต้นแข็งแรงพุ่มใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กเหมือนกันค่ะ ติดดอกผลดกนะคะ ดอกไม่ร่วงเลยเนี่ยค่ะ ดกมากเลยเนาะ ต้นเล็กๆเอง เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ ก็จะมีไข่1ฟอง เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็น้ำปลาร้าปรุงรสค่ะ ก็จะมีผงชูรสนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้นะคะ จะเป็นน้ำส้มควนไม้ค่ะ เราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ไข่1ฟองนะคะ ตอกลงไปในถ้วยเลย เราอย่าทิ้งนะคะ เปลือกไข่นะคะ ให้ขยำไปเลย ไข่ของเรานะคะ ก็จะมีโปรตีน มีสารอาหารมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่นะคะ มีแคลเซียม เราขยำใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ยายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ค่ะ เอาใส่ลงไป3ฝาเราก็จะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เอาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ เราก็จะใช้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะ จะปรุงสุกแล้วหรือไม่ปรุงสุกก็ได้นะคะ เอาใส่2ช้อนโต๊ะนะคะต่อมาเราก็จะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะ ยายปังก็เอาใส่5ช้อนโต๊ะนะคะ เอาใส่ผสมลงไปพร้อมกันเลย ถ้าเราจะแยกฉีดพ่นต่างหากก็ได้เนาะ ป้องกันพวกหนอนพวกเพลี้ยนะคะ แล้วก็พวกแมลงต่างๆ เราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยเราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ ถังละ5ลิตรค่ะ เดี๋ยวปังก็จะเอาแบ่งครึ่งเนาะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราจะฉีดพ่นก็ได้นะคะ หรือจะเทราดรดก็ได้ค่ะ เราก็จะไปรดกับพืชผักของเราเลย เราจะรดนะคะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ หรือจะฉีดพ่นก็เหมือนกันนะคะ อาทิตย์ละครั้งเนาะ นะคะ ดอกดกมากเลยนะคะ ติดผลดอกไม่ร่วงค่ะ ผลไม่เน่าด้วยนะคะ เราจะใช้ฉีดพ่นช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะ ให้ฉีดนะคะ อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ค่ะ ฉีดพ่นนะคะ ถ้าเรามีเวลาก็2ครั้งก็ได้ ทำให้พริกของเรานะคะ ดกมากเลยนะคะ ที่ยายปานใช้ไปเนาะ ต้นเล็กๆก็ดกนะคะ ผลดกมากเลย พริกนะคะ ตอนที่ยังไม่ติดดอกติดผลนะคะ เราบำรุงเอาไว้เลยนะคะ พอเขาแตกยอดออกมานะคะ เขาก็จะออกดอกติดผลเนาะ เราก็จะใช้รดแบบนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันค่ะ ก็ลองไปบำรุงดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมค่ะ